มาครับสำหรับเกมที่หลายๆคนขอกันเข้ามานะครับผมอย่าง Forsaken นะครับผมหรือ Forsaken นั่นเองซึ่งเท่าที่ผมไปศึกษามาแล้วนะฮะผมแอบไปศึกษามาอยู่นิดนึงว่าเกมอ่ะมันต้องทำอะไรบ้างซึ่งก็เป็นเกมแนวสไตล์วิ่งหนีผีเนาะแล้วก็ทำ quest ของเกมให้เสร็จนะฮะทำยังไงก็ได้ไม่ให้โดนผีกำจัดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราในฐานะผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในการเล่น Dead by Daylight มาก่อนอย่างยาวนานนะฮะผมจะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันฮะว่าเราก็ตึงพอสมควรนะครับอ่ะช้าก่อนและก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราเนี่ยผมก็ขอฝาก ดี ซี Shop สปอนเซอร์ใหม่ของช่องเราด้วยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายบริการมากมายสำหรับ map สุดฮิตต่างๆอีกทั้งยังมีบริการกด game pass rate ดีและรับฟาร์มทุกรูปแบบครบจบในที่เดียวแวะไปชมแวะไปสอบถามกันได้ลิงก์อยู่ในเมลเลยครับผมตอนนี้หน้าจอเราเริ่มมืดแล้วฮะอ๋อแล้วเข้าสู่ฝันนะครับผมอันนี้คืออยู่ในฝันใช่ไหมอ่ามีคนเป็นอ่าเราเป็นตัวละครนูบนะฮะซึ่งนูบเนี่ยมีความสามารถอยู่บ็อกซี่แคนนี่คืออะไรอะถ้าจะไม่ผิดเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาก็คือการที่เราดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเข้าไปนะครับจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นอุ้ยอันนี้ฆาตกรใช่ไหมไม่ใช่อ๋อแล้วเราติด shift วิ่งไงเราวิ่ง shift ยาวเลยไงอันนี้คือลูกน้องของฆาตกรหรือเปล่าอุ้ยเราโดนไปแล้วหนึ่งทีเราโดนไปก่อนหนึ่งทีใจเย็นครับอันนี้ฆาตกรแน่นอนแล้วเรากดยังไงอะอุ้ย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 เราวิ่งแล้วครับอุ้ยโอ้โหแล้วเอาใหม่ได้ไหม
มีประสบการณ์ในการเล่น Dead by Daylight มาก่อนอย่างยาวนานนะฮะ
คือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนนี้เขาคือเป็นฆาตกรอะผมในฐานะเล่น Dead by ได้ล้มเหลวในการเล่นครั้งนี้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารออีกสี่นาทีรออย่างนานนะไปครับผมคู่คิดตัวนี้มีลูกน้องใช่ไหมอย่างที่เราเจอเมื่อกี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันไม่สามารถเปิดออร่าของฆาตกรให้เราเห็นได้ใช่ไหมฟึบโอเคเราเราต้องเลี้ยง stamina ซ้ายล่างให้ได้นะอุ้ยนู่นอันนี้ฆาตกรแน่นอนครับส่งนี้ใช่ปะเอาไม่ใช่หรอ คิว อี อ๋อเนี่ย คิว อี อาร์ โอ้โหผมก็กดเลขหนึ่งสองสามสองนี่มันคือของที่มันเหลืออยู่นี่หว่าใช่ไหมแล้วเหลืออยู่สองอันอะไรเงี้ยอ๋อนี่ไงฆาตกรค่อยๆเลี้ยง stamina ของเราไปครับวิ่งอุ้ยนี่มีเครื่องครับมีเครื่องตรงนี้ครับอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะปึ๊บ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 อุ้ยไม่ใช่เอ่อโอเคได้หนึ่งอันครับอันที่สองครับมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมยากมากทุกคนแล้วเหลือไหมระหว่างที่เรารอก็เอ่อปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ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 เอ้าไม่ได้อีกปึ๊บปึ๊บอ๋อนี่ไงใช่ไหมอ่าโอเคอุ้ยยากมากเยอะมากทุกคนเดี๋ยวจะเสร็จเนี่ยถ้าเป็นแบบ skill ชง skill check เนี่ยมันน่าจะง่ายกว่านี้โอเคปึ๊บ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 โอเคเรียบร้อยหนึ่งเครื่องครับตอนนี้เหลืออยู่สามเครื่องด้วยกันใช่ไหมมีทั้งหมดสามเครื่องใน map นี้ซึ่งฆาตกรอยู่ไหนก็ไม่รู้ฮะ slate skin นี่คืออะไรอะคือหนังหนังเหนียวเหรอปึ๊บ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 เฮ้ยถ้ามันถ้าเราปิดล้อมเลยไม่ได้นี่หว่าอย่างนี้ปะมันไม่ได้อะอย่างนี้เหรอ อ้าวเรียบร้อยครับทุกคนชนะอย่าว่าแต่ฆาตกรเราเจอหน้าฆาตกรแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่ว่าเครื่องมันเสร็จค่อนข้างไวนะอุ้ยเอาเรื่องจัดเลยครับผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยครับผมเป็นฆาตกรอ่ะเจอคนพวกนี้จูเข้าไปอีกอ่ะน่าจะไม่รอดอ่ะไปครับผมเริ่มครับเข้าสู่ช่วงนอนหลับฮะเออเราไม่ใช่ฆาตกรใช่ไหมโอเคนี่เรามีเครื่องนะฮะเราเปิดมากับเครื่องเลยนะแต่นะฆาตกรปะ ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคทุกคนมันทำ quest ยากจังมาแล้วปะนู่นนู่นมาแล้วครับทุกคนแล้วเมื่อไหร่เราจะเสร็จเนี่ยโอ้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย อีกอันหนึ่งครับปึ๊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 บหนึ่งหนึ่งแล้วก็ต้องใช้สมองเลยนะฮะเกมนี้โอเคได้หนึ่งอันครับหนึ่งเครื่อง เราสามารถช่วยเพื่อนได้หรือเปล่าขอดูหน่อย เอ้ยเหมือนจะได้ทุกคนโอเคนี่ เริ่มเกิดการเรียนรู้ครับอ่าเรียบร้อยสองเครื่องเหลือเหลือสามเครื่องสุดท้ายครับก็เลี้ยง stamina อันนี้อะไรอ่ะ ของให้เราเก็บครับอ่ามี extra boost ด้วยครับก็คือสามารถใช้ได้เพิ่มเติมนะฮะไปครับ มันมีแต่ mission เดิมๆหมอไม่มีแบบว่าปั่นคงปั่นเครื่องให้เราเห็นเลยเหรอนี่แล้วก็นี่โอ้เซียนครับเซียน หลับตาเล่นยังได้ครับตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่โอเคตอนนี้ตุยไปสองคนแล้วนะฮะอุ้ยฆาตกรอยู่ข้างหน้าครับ อุ้ยเขาวิ่งไปนู่นแล้ว เราก็ฉีกหนีเลยครับนี่นี่เครื่องอยู่นี่ระหว่างที่เพื่อนจุกอยู่นะฮะอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ตกใจครับตกใจโลกโลกมีน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น เอ็น พี ซี ของตัวฆาตกรนะฮะ ที่มันไล่ล่าเราตรงนี้ไปไม่ได้ด้วยตรงนี้ไปไม่ได้ครับแล้วจุกใต้ข้างล่างนี้ไม่ได้ด้วยนะ อุ้ยแล้วมันตามยับเลยครับทุกคน Ghost Burger Ghost Burger นี่ทำอะไรอะแต่ดูเหมือน feel แบบผีนะอุ้ยฆาตกรวิ่งไวมากหนีกันฉีก ปึ๊บ แล้วก็ฉีกนี่นะผมฉีกเข้านี้แล้วกัน โอเคเพื่อนเราโดนแล้วครับรอบจะหมดในสองที เดี๋ยวนะเครื่องอยู่ไหนวะที่ที่เราไปทำต่อ เดี๋ยวผมไปทำเครื่องต่อดีกว่าครับมีเครื่องนี้นะฮะแต่ว่าเหมือนเนี่ยเขาไล่เพื่อนอยู่ครับ ออกได้ใช่ไหมโอเคออกได้ครับ ผมดูกัน อุ้ยเขาเหมือนเขาจะรู้ครับ เขาเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมอ๋อเขา warp warp ไปไหนอ่ะมัน warp ได้ด้วยเหรอตัวนี้โอเคไม่เป็นไรครับเราทำ quest ต่ออันนี้คือแดงๆนี่คืออะไรอ่ะคือฆาตกร ฆ่าเพื่อนเราแล้วใช่ไหม เพื่อนเราตุเย่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่เรา ปึ๊บปึ๊บไม่ใช่ ปึ๊บอุ้ยทำไมแล้ว อ๋อเนี่ยวิ่งจุกครับวิ่งจุกไม่ได้วิ่งจุกอะไม่ได้ที่แน่ๆคือมันกินน้ำช้ามากแสดงว่าเราต้องกินรอตั้งแต่แรกแล้วก็ฆาตกรน่าจะเห็นออร่าของเราด้วยเนี่ยแล้วเขาเห็นแน่นอนเนี่ยผมยังไม่รู้นะว่ามุมมองของฆาตกรเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวนะมีใน shop ใช่ไหมมีพวก survival ให้เราซื้ออยู่ฮะสำหรับใครที่รู้ว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยมันเก่งๆนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนผมก็อยากรู้เหมือนกันเราจะได้ซื้อถูกตัวแต่ที่แน่ที่ผมเห็นนะก็คือมีคนเล่นอีเลียดเยอะใช่ไหมคูคิดมีคูคิดอีกแล้วเหมือนแบบเดิมเลยใช่ไหมเป็นไรทำไมเราไม่สามารถปั่นได้โอเคผิดฝั่งครับ <laughs> มันต้องมีอะไรผิดพลาดนี่อุ้ย คนมาแล้ว กินน้ำกันปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บวิ่ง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 โอ้ยวิ่งเร็วมากครับ วิ่งจุกหนีนู่นครับเขาอยู่นู่น โอเค stamina เราหมดครับเลี้ยง stamina ก่อน นี่อะไรพูดอะไรอะไม่รู้อะถ้าเรากด E skill E ของเรานี่คือแบบว่ามันใช้งานทันทีเลยไหมเดี๋ยวนะผมอยากกลับไปใช้เครื่องเดิมอะแต่ที่แล้วผมก็ซ่อมไม่เสร็จนะเครื่องนี้โอเคแล้วก็ปุ๊บนู่นป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ฆาตกรแบบนึกว่าฆาตกร ปุ๊บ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 โอเคปุ๊บเอาง่ายๆก่อนปุ๊บปุ๊บโอเค แล้วก็เหลืออันสุดท้ายใช่ไหมครบครับ สำหรับเครื่องของเราตอนนี้เราเวลสี่แล้วนะเวลสามนี่หว่าหรือเวลสี่ป่ะข้างในนี้มีหนึ่งเครื่องครับฆาตกรอยู่นู่นโอเคแล้วตอนนี้เป็นเกมปั่นไฟเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บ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 โอเคอันนี้อันนี้อันนี้ รวดเร็วรวดเร็วโหไม่ได้ เอ่อต้อง ตรงนี้ใช่ไหม ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคโอเคเรียบร้อยครับสองเครื่องครับเหลืออีกสามเท่านั้นนี่เพื่อนไม่คิดจะทำอ๋อเพื่อนเราตุยไปแล้วสองคนนะ เดี๋ยวแค่เราละขออนุญาตจูกมาแล้วครับ ขออนุญาต ปุ๊บโอ้ยเขาเห็นครับ ติดไฟด้วย ติดไฟติดสถานะติดไฟ โอเคขอจูกกันฟึบ ไปครับ ฝั่งนี้ไม่น่าจะจูกได้ต้องฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ของให้เล่นเยอะกว่า ฟึบไปครับ แล้วเขาน่าจะเห็นปะผมขออนุญาตลากมาหาเพื่อนเพื่อนเราเพื่อน sorry เพื่อนแต่เหมือนว่าตอนนี้เหลือสามสิบวิเท่านั้นเอง จูกได้อยู่นะฮะ ตราบใดที่เรายังไม่ตุย อันนี้คืออะไรยาอะไรอะบ็อกซี่เหมือนกันเหรอใช่ไหมอุ้ยเขามาฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น ก็คือถ้าถ้าหมดเวลาล่ะเราจะชนะหรือเปล่า หรือเราจะแพ้เพื่อนฮิวได้ปะเพื่อนไม่น่าใช่เอ้ยเพื่อนฮิวได้ ก็จะดีโอเควิ่งชนครับวิ่งชนนี้ก็สวยครับ โอเคอ่าชนะครับโอเคเลยก็คือหมดเวลาก็ได้หรือว่าซ่อมเครื่องจนจบก็ได้นะฮะเอาวะเริ่มเป็นแล้วครับอ้าวเราได้เป็น killer ครับทุกคนมา ฆาตกรกดซ้ายตีโอเคมี cooldown ด้วยครับ cooldown ประมาณ หนึ่งจุดห้า วิใช่ไหม แต่ว่า Q นี่คืออะไรโอ้ยเราไม่ดู skill ของฆาตกรเลยอะมี stamina หมดเหมือนกันนี่หว่าเอามาแล้วครับตรงนี้ไม่เป็นแน่นอน โอ้ยวืดครับ วืดอ้าวยี่สิบโดนไปก่อนยี่สิบ อุ้ยไม่โดนครับอืมเขาจุกเราเขาจุกเราอุ้ย โอ้โหโดน slow ครับ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอ้ย ไม่ใช่ละไปครับผม skill R ครับอาจารย์ติของเราใช่ไหม อุ้ย โอ้โหไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้วไปครับ โอ้โหไม่ใช่อันนี้ติด slow อ๋อตีแรงใช่ไหมตีโอ้โหมันไม่สามารถมิดเชได้อะ เราไม่สามารถที่จะเอาอันนี้เจ็บแล้วครับเจ็บแล้วครับ เจ็บแล้วอุ้ยทุกคน อย่าเพิ่งฮิวกันอย่าเพิ่งฮิวโอ้โหฮิวกันแล้วตายแล้ว ไม่ใช่แล้วผมโดนเกียร์ครับ ทุกคน
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
อุ้ยเละเลยอะคือเราสามารถ stun เขาได้ไหมอะโอ้โหไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ โอ้โหจบเลยอะ คนนี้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 คนคนนี้โอ้โห hitbox hitbox แย่จัด slow อย่างงี้ต้องหาก่อนโอเคมา โอ้ ตายละ เราโดนจูครับทุกคน ตัวนี้อาจจะไม่ work สำหรับเราอาจจะไม่ work ตอนนี้ไม่ ไม่ work หรอไม่ work หรอไกลแล้วครับ ตาย โอเคได้แล้วหนึ่งคนครับ แถมเหลือเครื่องอยู่สามเครื่องเท่านั้น แล้วก็อีกห้าคนนะอันนี้เชสกี้ใช่ไหมโอ้ตรงนี้ครับตรงตรงนี้ตรงนี้ทำอะไรกันอยู่ อ่าคือเราต้องเขาจะวิ่งหนีใช่ไหม แต่นะแล้ว E นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยคนนี้มีปืนให้เรายิงใส่เราครับติด stun เลยตรงนี้อ่าผมไปเอานู่นเดี๋ยวไอพิซซ่ากายเดี๋ยวครับเหลือเครื่องเดียวแล้วโอเคได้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  combo combo ครับ combo อุ้ยตุยเลยตุยเลยปะอุ้ยไม่ตุยทันไหมทันไหมเครื่องสุดท้ายอย่าเพิ่ง โอ้วืดครับ มาคนเอาคนนี้แหละเอาขอกันขอกันขอกันอย่าเพิ่งโอ้โหไม่ถึง นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวอีกทีเดียว โอเคได้อีกหนึ่งคนครับก็ถือว่าได้อยู่ครับสองคนเวลาโอ้ยเวลาเพิ่มด้วยแต่ว่าเครื่องมันน่าจะหมดแล้วใช่ไหมหรือว่าเวลาไม่เพิ่มมาเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตอะขออนุญาตอุ้ยไม่โดนครับโอ้ยโอ้ยคนนี้เขายิงใส่ผมเขาจะจูคนนี้เขาจะจูแต่ไม่น่าหมดรอก่อน ขอแป๊บนึงเอาล่องหนเนาะ ล่องหนเหรอ ล่องหนจริงด้วย แต่ skill เดี๋ยวนะ skill E ใช่ไหมที่มันอันนี้เมื่อกี้ โอเคเราเดินไวอยู่ครับ ตึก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 เอาวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป จะหมดยังยังไม่หมดอีก โอ้หมดก่อนครับ ก็จุกอุ้ยโอ้โหทุกคนมันจุกยับเลยอ่ะ โอเคน้อง combo ครับ combo combo ได้อยู่ โอเคหมดเวลาครับโกงจัดครับทุกคนเราโดน stun บ่อยแต่ว่าอย่างที่รู้แหละคือเราไม่สามารถที่จะฆ่าเขา mid chase ได้ก็คือต้องรอให้โดน combo ก่อนไม่ก็แบบหยุดนิ่งก่อนเนาะ stamina หมดเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าแต่ที่แน่ๆผมว่าเจสันสำหรับผมไม่น่าจะ work เท่าไหร่ผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นพวกคูคิดน่าสนใจกว่าแต่เราเก็บเงินก่อน <laughs> เพราะตอนนี้เราเงินยังน้อยอยู่ฮะเงินห้าร้อยเองผมอยากลองสักตัวหนึ่งอะก่อนที่แบบว่าก่อนที่เราจะจบคลิปอะอีเลียสเหรออีเลียสกับทูไทม์ตัวนี้มีสองชีวิตครับอ้าวได้เป็นอ้าวไม่ใช่ผมนึกว่าผมได้เป็นเองเมื่อกี้ <laughs> ตกใจตกใจมาในเวลาจูบเขาบ้างอะเมื่อกี้โกงมากผมโดนจูบยับเลยเมื่อกี้ อุ้ยมาแล้ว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 มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาครับ เมื่อที่เราโดนฮะผมวนตรงนี้แหละอุ้ยโกงมากเลยทุกคนถ้าเขาไม่ติดสถานะแบบหรือไม่ติด combo อะเราหายหายเลย เขาหายเลยครับมาแล้ว ผมบอกเลยนะเจสันนี่แย่จัด โหแย่จัดเลยครับ ผมได้ทั้งวันเลยทั้งเนี้ย ปึ๊บ มาครับ เจสัน เจสันขอสามนาทีได้ไหม เอาไปไหนแล้ว เจสันเขาทิ้งผมไปแล้วครับ เขาไม่อยากเล่นกับผมเลยเครื่องเราเสร็จยังยังใช่ไหมที่แน่ๆอย่างที่เห็นครับเจสันนี่แย่อยู่นะติด poison ครับติดค่าสถานะเดี๋ยวนะผมอยากกดเซ็ก E ด้วย E นี่คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นตัวเป็นตัวหินนะครับ เป็นตัวหินแล้วไงต่อ ก็คือไม่สามารถโดนตีได้เหรอหนีครับหนีหนีขึ้นไปอีก มาเจสัน นายจะไหวกับเราเหรอ อุ้ยอยู่ๆเรียบร้อยครับอยู่ๆเขาก็ warp ขึ้นลงมาเฉยเลย แต่ว่าเราก็ชนะฮะ <laughs> ก็ถือว่ามันใช้ได้นะทุกคนถึงแม้ killer เราอาจจะเล่นแบบง่อยๆก็ตามก็ถ้าใครมีอะไรที่สามารถแนะนำผมได้ก็คอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้เลยนะแล้วก็บอกหน่อยว่า killer ตัวไหนแล้วก็ sur ตัวไหนเนี่ยที่มันเก่งๆก็แนะนำผมได้เลยเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูกันนะครับผมและก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยผมก็ฝากกลุ่ม Roblox ของผมด้วยนะฮะภายในกลุ่มเนี่ยจะมีเสื้อ cuple และกางเกง cuple สุด exclusive ที่ผมใส่อยู่ณตอนนี้เลยนะฮะสามารถไปอุดหนุนกันได้ตัวละห้า Robux เท่านั้นแล้วก็จอยกลุ่มกันมาเยอะนะครับผมส่วนใครที่อยากจะเล่นด้วยเนี่ยก็สามารถกด follow และจอยกันตามมาได้เลยนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ
ดีพอ กูเป็นคนผู้ชายที่กระจอก กูเลยทำให้มันไม่รีรอ กูเลยทำให้มึงนั้นวุ่นและไม่มีทางออก กูเป็นคนไม่ดี